ครับ สวัสดีครับ เสนอเมนูผัดเผ็ดหนูครับ หลังจากไปออกกำลังกายมาเมื่อยๆผัดเอง ได้หนูก็ฟักไว้เรียบร้อยแล้ว หนูพุกใหญ่มาตาบ้าน ออกมาวางลงมา เครื่องเทศสุดยอดเลยครับ เตรียมไว้แล้วกระเทียมพริกไทย
ปลาแดกคือบนนัว
เอานี่ก็แห้งดีแต่ว่า
ปลาแดกบนนัว
ใส่ลงไปบดเครื่องเทศไว้แล้วกระเทียมพริกไทยบดลงไป เดี๋ยว ผัดลงไป นี่มันเข้ากัน โอ้หอมหอมหอมเลย เครื่องเทศมันสุกก่อน เป็นไง สุดยอดเลยหอม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ
เอา
โอ้พอเผ็ดครับ
พอแล้ว จับแล้ว
โอ้สุดยอดหอมหอมหอม พอแต่มันต้องมีกลิ่นหอมขึ้นมา ใส่ลงไปนี่ น้ำจังน้อยก่อน
น้ำล้างครก
น้ำล้างเครื่องเทศ
ล้างร่องล้างเคียงปั้น ลงไปแซ่บๆ
เอาไฟคืนหนูบ่านี่ หนูซุ่มจีฟักไว้นั่นละเอาลงไป
หนูเด้อพ่อแม่นี่หนูเด้อ อ๋อ
สุดยอดเลยโอ้หอมหอมป้าหนูว่าลงหอมครับว่ะ สุดยอดเลย หนูพุงใหญ่ครับเอาลงไป อ๋อ
อลังการงาน
เอาดี
แล้วสองเมนูเหลือเมนูไปอีก
เปิดไฟเข้าไปว่าต้องย่านมันก็สุกวิ่งเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปให้หนูมันสุกดิแบบนี้เติมน้ำไปยังไงนะ
เปิดไป แล้วเนาะ
เพราะมันเป็นแบบนี้โอเค สุดยอด
ไปข้างนอกกันหน่อยอ่อนแห้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ
ไปน้ำเดือดนี่
เอาให้มันสุกก่อน เอาใส่เกลือลงไปอย่างน้อยให้มันดับข้าวดับหยังมัน เกลือด้วยหรือเกลือห้วยลงไปจังน้อย ห้วยเกลือลงไปจังน้อย เกลือขาดบ่ได้อาหารบ้านเฮา แต่ยังไงมันหวานก็ใช้ชูรสใช้ชูรสเฮา
เอา น้ำนี่บ่เกี่ยวเนาะ
ในเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยเก๊กฮวย
ก็หั่นเอา
น้ำเก๊กฮวย
โอ้ ใส่หน่อยบ่น้ำตาลเนาะให้ดับข้าว
ผู้ใดขึ้นมาผู้ใดมาเป่าคาถาท่านคุณนั่นนี่
โอ้น้ำตาลมันอยู่น้ำตาล
เป่าคาถาแล้ว
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ผงชูรสบน
เดี๋ยว
เอาเออ
โอ้สนิทกินหอมออก
เอา
เอาแห้งๆเนาะ
ต้องคาถาตอนนี้เอา
หมอเขาเอาแห้งๆดีกว่า
ว่าฝากเมนู
แห้งๆเอาหนูสุกแห้งๆเลย
ไอ้
ผัดเผ็ดหนู
กระชายนี่เขาใส่ลงไปก่อน
ต้มปลา
กระชายเขาสามารถใส่ลงไปก่อนเลยมันสุกๆกระชายเพราะว่ามันสิสุกช้ากว่าหมู
ใส่ปลาแดกคือเชฟกระทะห่างวะ
ใส่ลงไป
ผัดเผ็ด
เอาแห้งเลยเด้อ
จะเสียบแล้วเนาะ
บ่แห้งมันบ่
เอาแห้งๆเนาะ มันค่อยบ่นั่น
บ่มีข้าว
ต้มแซ่บตามใจเขาต้องการใบมะกรูดขาดบ่ได้ ฉันเขาอยากใส่กะเพราก็ใส่สักนิดนึง โอ้หอมซ้ำนี่ก็หอมนะครับ โอ้สุดยอดเลย
หอม
หอมหอมหอมบอกเลยหอมสุดยอด ให้หนูมันสุกๆใส่เวลาจักหน่อยด้วยครับ แต่ว่าภายในผัดข้าวเดียวกับว่าน่าจะถึง10 นาทีหรอก หนูมันก็บ่แม่นแนวสุกยาก สุดยอดเลย สงสัยจะได้เพิ่มน้ำแล้วเนาะหมูมันสุกจักหน่อย
เดี๋ยวก็สุก
นิดนึงต้องยอมแบบแห้งๆโอเค บอกเลยไฟ ผัดของแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีเมนูดีๆมาให้เบิ่งอีกรอบนึง พริกไทยใส่ลงไปที่บ้านนี้ถึงขั้นตอนโอ้พริกแกง ลืมพริกแกงบ่ได้แต่ว่าพริกแกงใส่เลยมันสิขม พริกแกงพริกเผ็ดสุดยอดครับเอาให้มันกินหอม มันจะใส่หมดใส่หมดมันหลายพวก โอเค โอ้เริ่มออกสีแล้ววะ มันก็เริ่มใส่แล้วดิบัดบักพริกบักเกีย ค่อยปรุงเครื่อง พริกไทยใส่ลงไปดิบัด ใส่พริกไทยครับ ใส่พริกครับ ใส่ไปเลย แบบสุดยอดเลย ใบมะกรูดใส่ที่หลัง โอ้แห้งแล้วเว้ย จะได้เติมน้ำนี่ อันนี้ใส่ชูรสนี่
จงจ้า
น้อยน้อย
จง จะเป่าคาถา
น้ำปลา
ลงหน้าบักทัน เออเลิศ เอาขั้นใส่พร้อมบ่
น้ำมันหอยขาดบ่ได้ เดี๋ยวค่อยชิมเบิ่ง อันนี้ภูเขาทองใส่ลงไปมันมีรสชาติน้อย ชูรสเฮาอยู่ไสหึ ชูรส ขาดบ่ได้คือผงชูรส โอ้แซ่บ สุดยอดเลยครับ ใบมะกรูดเริ่มใส่ได้แล้วนี่บัด โอเคใบมะกรูดโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวรอไปรออยู่ เครื่องมันหมดแล้วโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ